สวัสดีครับโอเคคุณผู้ชมสวัสครับนี่เรามาที่ไหนกันนะครับวันี้มานะครับของเรามาหนึ่งบัตรนะครับคันเดียวครับนี่เราจะมานี่วันนี้เขาเห็กว่าเตา่าบ้านเตา่าไทยเต่านะครับไม่ใช่เต่าป่าเตา่า จะเป็นการทำน้ำตาลปึกหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับนี่ครับลูกค้าของลูกค้าของเรานะครับ Evet, evet. Evet. Bu şekilde Ay, baba, işte da, içerisine güzel. çıkarırlar, çıkan bu kosa kısmını sıktığınız zaman uluslararası sütü bu sütü yemeklere ikna ederler ve Ünlü bir tatlı var efendim. Geleneksel bir tatlı. Yapışıklar bir iş. Bir kaynattığınız zaman suyu buharlaştıkta zor. En etmez. Şey fazla de İkisinden bir iş Şu an farkındalarda เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันครับสวัสดีครับครับผมแปดหนึ่งนี่เราพามาดูเตานะครับของสินค้าขายเยอะนะครับดีครับนี่น่าเป็นเตาครับนี่แต่กำลังต้มนะครับเต่าผมก็ไม่เคยเห็นกันครับ มันร้อนเลยนะมันรนะ้อนแล้วของเตาของขายเยอะอยู่นะครับรถไฟะนะครับ ไปพันมา,าแวะได้นะครับบ้านเตาไทยเดิมนะครับเลยตลาดน้ำหลงพาวามาสักสองกิโลได้สาร,รอยสามร,รอ้อยแปด คลิปห่กคลิปก่อนล้กสาเกดูนะครับตอนนี้เราซีบู no ๊สีบู๊ดูบรรยากาศรอบๆสักหน่อยครับมีอาหารให้กินนะครับ ไปกินข้าวเลยข้าวเน่ะกินข้าวเลยอ่านี้หรอ๋อนี่นี่พามาดูอาหารนะครับเขามีอาหารให้ทานด้วยอ่อ้โอบรรยากาศดีครับ อาหารของเราครับโอ้มีอะไรครับวันนี้โอต้มโบรฟรีนะครับรับปะทูลงพ,พริกกับพริกกะปริผักขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของร้านใจดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจใด้วยนะครับสวัสดีครับ